เข้าสู่ช่วงที่3ของรายการนะครับเป็นช่วงชนะพารวยครับวันนี้เราจะไปดูก๋วยเตี๋ยวชัยชนะครับเพราะอะไรครับโอ้โหก๋วยเตี๋ยวนี้เติบโตอย่างรวดเร็วมากนะครับตอนนั้นก็ต้องส่งหน้าที่ให้กับน,น้องขวัญแล้วละครับที่จะพาเราไปติดตามว่าอะไรบ้างที่จะเป็นปัจจัยให้ก๋วยเตี๋ยวชัยชนะนั้นเติบโตอย่างรวดเร็วครับช่วงชนะพารวย ู้ชมค่ะช่วงชนะพารวยในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยถึงโอกาสในการสร้างรายได้สร้างอาชีพกับเฟรนชชายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อตุ่นแล้วก็ลูกชิ้นปิ้งชัยชนะค่ะจะเห็นว่าตอนนี้นะคะนโยบายของผู้บริหารนี่เรียกว่ายอดเยี่ยมมากเลยเพราะว่าเปิดโอกาสให้ใครๆก็สามารถมีธรุรกิจเป็นของตัวเองได้แล้ววันนี้นะคะเรามีโอกาสได้ร่วมพูดคุยกับคนที่สนใจเรียกที่จะเป็นเฟรนช์ชายของก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อชัยชนะนะคะขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราค่ะพี่จิรายุจันเต็มค่ะแล้วก็ที่มาพร้อมกับ คุณชนะรัตนพักดีนะคะเจ้าของเฟรนชายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อชัยชนะนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ชนะคะพูดถึงเฟรนชายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อชัยชนะเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้หลังจากเดือนสิงหาคมนี่มีอะไรดีๆพิเศษพิเศษมาฝากคนที่สนใจเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะสำหรับคนที่ยังไม่มีอาชีพนะฮะอยากมีอาชีพสําหรับคนที่มีอาชีพอยู่แล้วก็อยากมีรายได้เพิ่มถูกไหมฮะหมายถึงว่าค่าใช้จ่ายไม่พอกับรายรับรายรับไม่พอกับค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้น ท่านฟังทางนี้แล้วก็หลายท่านบอกว่าส่งเข้ามาแล้วก็<ะ>ไม่เห็นได้รับอะไรเลยคือ,ค,อคือเราต้องบอกว่ามันเดือนละครั้งใช่ไหมฮะเพฉะน,นั้นคนที่จะได้รับฟรีเนี่ยมันก็มีน้อยเพราะฉะนั้นเราจึงเปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่อยากทําธุรกิจได้ทําธุรกิจเราก็เลยมีโครงการเราและธนาคารอิสลามนะ,ะหรือ ibank เนี่ยร่วมมือกันนะครับแล้วก็ บริษัททิพยาประกันภัยจำกัดมหาชนเนี่ยได้ร่วมมือกันทั้ง3ภาคส่วนของหน่วยงานนี้นะฮะได้จัดโครงการขึ้นมาเป็นโครงการบอกว่าไม่มีเงินทุนก็เป็นเท่าแก่ได้โอฟังดูแบบว่าน่าสนใจว่าเขาไม่มีเงินแต่ทำไม่ได้ท่านสนใจแฟนชายเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นปิ้งก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เราอนุมัติวงเงินให้เต็มเลยวันนี้เรามีวงเงินรองรับท่านไว้เนี่ยนะลายละห้าหมื่นเนี่ยห้าหมื่นคนสามารถที่จะกู้เงินกับธนาคารอิสลามได้เลยท่านจะมีแบ็คลิสท่านจะมีนี่ท่านจะมีเครดิตพูลโลที่ท่านไม่สามารถกู้แบงค์ไหนได้มาที่นี่กู้ได้หมด ได้หมดเลยเหรอคะแต่เรามีกติกาคือว่า1ท่านต้องตั้งใจทํา mm hmm. 2หมู่บ้านละ1แหง่งนะฮะสจุดละอย่าซ้าซ้อนกันเพราะเราจะไม่ให้ซ้าซ้อนใครทําธุรกิจนี้ต้องให้ได้เกิดทุกคนคะนะฮะไม่ใหนั้นโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการแรกและโครงการเดียว mm hmm. ตอนนี้ที่มีขึ้นในประเทศไทยวงเงินทั้งหมดนี่2,500้าล้านบาท mm hmm. งั้นอยากจะบอกท่านผู้ชมด้วยว่าถ้าท่านสนใจ อยากจะมีรายได้อย่างที่ผมพูดนี้อยากจะเป็นเท่าแก่นะฮะโดยที่ไม่มีเงินทุนเนี่ยวันนี้เราเปิดโอกาสให้ท่านท่านส่งจดหมายมาตามที่อยู่นี้ท่านโทรมาตามหมายเลขที่ผมพูดนี้ถูกไหมฮะตามที่ขึ้นจอข้างล่างนี้เพะฉะนั้นทุกท่านวันนี้ท่านต้องจดจ้องมาที่นี่นะครับแล้วก็เตรียมปากกาจดได้เลยโครงการนี้เนี่มีน้อย ท่านสนใจท่านได้เลยผมกล้าการันตีร้อยเปอร์เซนต์ว่าท่านยื่นมาท่านได้รับโอกาสนี้แน่นอนโอ้โหค่ะอย่าพลาดนะคะโอกาสดีๆมีน้อยมากๆเลยตอนนี้รัฐบาลเขาช่วยธนาคารเขาก็ช่วยนะคะคทิพยาประกันภัยก็ช่วยต่างหากนะคะคมาถามถึงพี่ยุบ้างดีกว่าในฐานะที่เป็นผู้โชคดีทางบ้านที่ได้รับมอบโครงการนะคะก็คือเฟรนช์ชายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อชัยชนะฟรีร,รู้สึกยังไงบ้างคะที่เป็นผู้โชคดีหนึ่งในหนึ่งในหลายร้อยเลยใช่ไหมคะพี่ชนะค่ะก็ดีใจมากๆแล้วก็ ไม่คิดว่าจะได้ด้วยเพราะคนก็เยอะก็ในใจก็คิดว่าคนที่เขาลําบากกว่าเราก็น่าจะมีแต่เหตุผลของเราก็มีในการที่อยากจะเลี้ยงดูแม่ที่ป่วยค่ะแล้วก็อยากจะมีอาชีพที่คอยช่วยสามีในการที่ว่าหาเงินเพิ่มรายได้ค่ะลูกสองคนเงินเดือนสี่พันอย่างไงก็อยู่ไม่ได้น้องขวัญถูกนะฮะเพราะฉะนั้นค่าของชีพเนนี้ก็แพงถูกไหมครับค่ะพี่น้องไม่ต้องไปท้อนะครับยิ่งเจอน้ําท่วมเจอโน่นเจอนี่ถูกไหมตอนนี้ เราเปิดโอกาสให้ท่านทุกชุมชนทุกหมู่บ้านท่านส่งบัตรทะเบียนบ้านมาเลยแล้วเราจะทําวงเงินให้เลยะนะฮะขอให้ท่านมีพื้นที่หาพื้นที่ขายมีคนขายให้เรียบร้อย <ฮะ S 1> เรื่องเงินเรื่องลงทุนไม่ต้องห่วงเราจัดให้หมดนะฮะโครงการเราจะมีต่อไปเรื่อยๆนะครับขอให้ท่านตั้งใจทํามาให้กิน ท่านเ <ฮะ S 1> ดีคิดว่าท่านหมดโอกาสวันนี้ท่านมีโอกาสแน่นอนเราจะให้โอกาสท่าน <ฮะ S 1> ไปกู้ดอกเบี้ยร้อยละเยอะๆข้างนอกมไม่ไหวนะครับวันนี้ขอให้ท่านรีบเลยวันนี้ผมเน้นนะฮะเน้นเลยว่าเราจะได้อะไรเราได้อุปกรณ์ครบเลยเปิด <ฮะ S 2> ร้านขายได้เลย <ฮะ S 1> ไม่มีปัญหาเลย <ฮะ S 1> วันแรกเนี่ยเรามีไรายได้ทันดีสามารถที่จะทํางานวันแรกได้เลยเราแถมวัตถุดิบด้วยนะครับโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากแต่ที่สําคัญมันก็คือว่าท่านอยากจะทําธุรกิจนี้ขอแนะนําท่านนะครับว่า ธุรกิจอะไรก็ดีทั้งนั้นนะฮะถ้าท่านตั้งใจและที่สําคัญมันก็คือท่านมีทุนหรือยัง mm. อันนี้เป็นเรื่องของสําคัญนะครับคนเกิดมาเนี่ยอยากจะทําอยากจะทําธุรกิจอยากจะขายก๋วยเตี๋ยวหรืออยากจะขายข,ายของชำหรือสุดแล้วแต่นะฮะสุดท้ายต้องไปหาแหล่งเงินทุนคนจนๆจ,นจ,นจะไปกู้เงินเดี๋ยวนี้เขาต้องถามหาสเตทเมนต์แล้วไปเช็คดูประวัติมีเครดิตพูโรติดนู่นติดนี่นะฮะ,ะ,ะ,ฮะเป็นนี่ค้ำประกันนู่นค้ำประกันนี่เขาไม่ให้กู้แล้ว นะครับก pues it ็ออกไปสู่ระบบเงินข้างนอกเงินข้างนอกเนี่ยดอกเบี้ยแพงมากนะฮะที่เราเห็นทีนี้ยืมเงินมาหมื่นหนึ่งผ่อนวันละ200ยืม2องหมื่นยกตัวอย่างนะฮะเมื่อนั้นบางคนเนี่ยยืมเงินห้าหมื่นเนี่ยผ่อนเดือนละสามพันวันละสามพันมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะอยู่ได้นะครับวันนี้ธนาคารอิสลามให้โอกาสรู้ความลําบากของประชาชนรองรับนโยบายของรัฐบาล คือท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่ท่านธีรศักดิ์สุวรรณยศเนี่ยนะฮะท่านได้เล็งเห็นโอกาสตรงนี้ท่านได้อนุมัติวงเงินทั้งหมดในสองพันรล้านอย่างที่ผมพูดเนี่ยให้ทุกคนคนละ50,000จํานวน50,000คนท่านลองคิดดูว่าวันนี้โอกาสของท่านมาถึงแล้วท่านเขียนชื่อนะฮะหรือว่าส่งบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะครับมาตำมนี้นะฮะถ่ายรูปสถานที่ท่านจะขายแนบมาด้วย และส่งมาตามที่อยู่ของบริษัทข้างล่างนี้ที่อยู่นี้ท่านค่อยๆจดนะฮะัจดไว้เลยแล้วให้ท่านส่งเข้ามาเลยแล้วก็โทรบอกด้วยว่าเอ้ยส่งมาแล้วนะอยู่นี่ใส่เบอร์โทรตัวเองด้วยเราจะได้โทรกลับนะครับอันนี้ได้แน่นอนผมกล้าการันตีว่าท่านรีบส่งนะครับเราเอาหมู่บ้านละ 1. จุดแค่หนึ่งที่ต่อหนึ่งหมู่บ้านแค่หนึ่งที่นะดอหนึ่งหมู่บ้านใครส่งก่อนได้ก่อนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศท่านชมรายการนี้อยู่ท่านมีโอกาสมีโอกาสแล้ว ไม่ใช่ว่ารืบอรี่นะฮะอันนี้โอกาสเจริงมากผมกล้าการันตีว่าไม่ได้ผมกล้าการันตีเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ทุกคนต้องคว้าเอาไว้นะคะพี่ชนาคะต่อขวัญมีคาถามปกติเวลาเราขอยื่นขอเงินกู้เนี่ยมันจะต้องมีคุค้าประกันมีหลักทรัพย์มีอะไรมากมายเสำหรับโครงการนี้น้องขวัญนะฮะท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่เนี่ยเขาบอกเลยว่าเปิดกรณีพิเศษเป็นกรณีพิเศษจริงๆสาหรับโครงการนี้และไม่มีธนาคารไหนทํา ท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่นะฮะท่านธีรศักดิ์ท่านเอาโครงการนี้ขึ้นมาทันทีเลยนะครับวันนี้ท่านหนึ่งนะฮะไม่มีสเตทเมนต์ก็คู่ได้ค่ะเป็นหนี้เสียอยู่ตอนนี้นะฮะเป็นหนี้ MPL อยู่ตอนนี้ล้มละลายยังให้คู่เลยนะครับท่านมีโอกาสทุกคนขอให้ท่านตั้งใจท่านบอกว่าท่านตั้งใจเท่านั้นและมีทําเลขายนะครับให้ท่านตั้งใจและมีทําเลขายบริษัทจะช่วยดูแลให้ทั้งหมดนี่กล้ายืนยันว่าทั้งหมดค่ะ จากที่ขวัญทราบมานะคะจะเป็นความร่วมมือระหว่างเฟรนช์ไชก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อชัยชนะกับธนาคารอิสลามยังมีบริษัททิพยาประกันภัยจำกัด<ย>ด้วยทิพยาเขาจะมาค้ำให้โ,<อ>โดยที่ท่านไม่ต้องหาคนค้ำมาเลยค่ราะฉนั้นผมต้องบอกว่าส่งแต่บัตรทะเบียนบ้านมาท่านก็ได้แล้วตัวม่าทิพยาค้ำให้หมดเลย<อ>วันนี้จะเป็นใครอะไรที่ไหนเมื่อ,อไหร่ให้หมดห้าหมื 50, <000 S 1> ่นคนเท่านั้นเองค่ะก็ โชคดีจริงๆนะคะที่พี่ยุได้มีโอกาสรับมอบโครงการธุรกิจฟรีแต่เป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น,นแต่ถ้าใครสนใจนะคะตอนนี้รัฐบาลนะคะแล้วก็แฟรนไชส์ก๋วยเตีย๋ยวลูกชิ้นเนื้อชัยชนะบวกกับธนาคารอิสลามแล้วก็ทีพยาระกันภัยเขาให้โอกาสแล้วสำหรับใครก็ตามที่สนใจนะคะเพราะฉะนั้นก็ห้ามพลาดรีบติดต่อ,อก,กันมานะคะคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจในเฟรนไชส์ก๋วยเตีย๋ยวลูกชิ้นเนื้อชัยชนะก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์087944448 4 080-462-7797และ086-067-6540หรือเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ